อ่ะ อันนี้ให้ชาลีนะชาลีขอบคุณครับก่อน
ยายซื้อกางเกงให้ครับขอบคุณครับ
มาขอบคุณใกล้ๆจับด้วยจับด้วยดูหันไปดูแม่หน่อย
ขอบคุณครับ
ชาลีชอบตัวไหน
ชอบตัวสี
รู้สึกจะชอบตัวนั้นมาก
มันรวมหลายสีไง
อืม
แล้วสีฟ้ากับสีส้มชอบไหมครับ
ชอบด้วยครับ
ชอบด้วยครับ
หรอ ยายวังซื้อให้3ตัวเลยหอมแก้มยายยัง อือหืออื้อหือ
อือหือมายายหอมแก้มมั่งยายหอมแก้ม อือหือ
ทำไมถึงชอบตัวนี้ที่สุดอะเพราะอะไรครับ
เพราะว่ามันเป็นลายสีครับมันเป็นสี
ใส่ไหม
มันเป็น สี
มันมีสีอะไรบ้างอะ in English
เรนโบว์
มันเป็นเรนโบว์
Rainbow เลย
<laughs> มันรวมหลายสีเลยบอกเรนโบว์
โอ้โหเท่
โหเท่มากเลย
เท่
นี่เดี๋ยวกัน
เท่มาก
เดี๋ยวก่อน
เท่มาก
เท่มาก
เท่มากแล้วสีอะไรล่ะ
เอาไปใส่บุหรี่เดียวกัน
โอ้โห
ไว้ใส่พรุ่งนี้แล้วกัน
โอเค ไปใส่เอาไปเที่ยวใส่อยู่บ้านก็ได้ลูก ใส่เล่นก็ได้
โอเคไหมครับ
โอเคครับ
สวัสดี